สวัสดีครับทุกคน เคยคิดไหมครับว่า ถ้าวันหนึ่งเราเลิกเป็นลูกจ้างธรรมดา แล้วกลายเป็นนายตัวเองจะเป็นยังไง อิสระทางเวลา รายได้ที่มากขึ้น แต่หลายคนเริ่มแล้วเจ๊งไปก่อนซะงั้น วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าถ้าอยากเริ่มธุรกิจส่วนตัวในวัยทำงานอย่างเราๆ ต้องเตรียมตัวยังไง ทำอะไรบ้าง เพื่อไม่ให้ล้มเหลวตั้งแต่ก้าวแรก อันดับแรกเลย การเป็นนายตัวเองไม่ใช่แค่เรื่องฝันเฟื่อง แต่ต้องเตรียมตัว เตรียมใจจริงจัง อย่าคิดแค่ว่าลาออกแล้วทำธุรกิจ เพราะส่วนใหญ่ล้มเหลวเพราะเตรียมไม่พร้อม 1. เข้าใจตัวเองก่อน ถามตัวเองว่าเราชอบอะไร เก่งอะไร และทำแล้วมีคนอยากจ่ายเงินให้จริงไหม การเริ่มธุรกิจจาก passion ดี แต่ถ้าไม่มีตลาดก็ไปไม่รอด 2. ศึกษาตลาดและลูกค้า ตลาดไหนที่ยังมีช่องว่าง ลูกค้ากลุ่มไหนที่ต้องการสินค้าหรือบริการแบบเรา ลองสำรวจหรือพูดคุยกับกลุ่มเป้าหมาย เอาความเห็นเขามาปรับปรุงไอเดีย 3. วางแผนการเงิน ธุรกิจที่ดีต้องมีเงินทุนพอสมควร ถ้าไม่มีทุนเยอะ ก็ต้องวางแผนการใช้เงินให้รัดกุม คิดเผื่อเรื่องรายได้ไม่เข้าในช่วงแรก อย่าหวังจะรวยเร็ว แต่ต้องมีเงินหมุนพอเลี้ยงตัวเองและธุรกิจได้ 4. เรียนรู้และปรับตัวตลอดเวลา โลกธุรกิจเปลี่ยนเร็ว เทคโนโลยี พฤติกรรมลูกค้า ต้องเปิดใจรับฟังคำติชม และพร้อมปรับเปลี่ยนวิธีทำงาน แล้วเราจะเริ่มยังไงให้ไม่เจ๊งจริง ๆ นี่คือขั้นตอนง่ายๆ ที่ทำได้เลย 1. ทำงานประจำไปก่อน ถ้าเป็นไปได้อย่าลาออกทันที ใช้เวลาว่างหลังเลิกงาน เริ่มทำธุรกิจเล็กๆ ขึ้นมา เพื่อทดสอบตลาดและไอเดีย 2. ใช้เงินเก็บอย่างระมัดระวัง ตั้งงบประมาณที่ชัดเจน และอย่ากู้หนี้สินมากเกินตัว เริ่มจากของเล็กๆก่อน แล้วค่อยขยาย 3. สร้างเครือข่าย พูดคุยกับคนในวงการเดียวกัน เรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จ หรือแม้แต่คนที่เคยล้มเหลว เพื่อไม่เดินซ้ำรอยเดิม 4. ลงมือทำและเก็บข้อมูล ทำจริงแล้วจดบันทึกผลลัพธ์ ว่าขายดีไหม ลูกค้าชอบอะไร ไม่ชอบอะไร แล้วค่อยปรับปรุง สรุปง่ายๆนะครับ การเป็นนายตัวเองไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไป ถ้าเรารู้จักเตรียมตัว ทำความเข้าใจตลาด วางแผนการเงินให้ดี และลงมือทำแบบมีสติ เราจะได้ก้าวแรกที่มั่นคง และโอกาสสำเร็จที่มากขึ้น ขอบคุณที่ฟังนะครับ เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องดีๆ เพื่อคนอยากเปลี่ยนชีวิต อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระที่น่าสนใจ